ดีจ้าทุกคน วันนี้พบกับ จี ซี Funny เย้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโควิดเป็นพิษ <laughs> โควิดเป็นพิษคืออะไร โควิดมันทำพิษเราด้วยความที่เราต้องกักตัวอยู่บ้าน แล้วมันก็จะทำให้เราอ้วนแบบนี้ เกก็เลยคิดว่าเออเนี่ยตัวเองมันมันเริ่มอ้วนแล้วอ่ะ คือนี่คือคนอื่นอ่ะอาจจะดูว่าเออเนี่ยไม่ได้อ้วนมากขนาดนั้น แต่นี่ไปรู้ตัวเองไงว่าแบบพุงมันป่องอ่ะ <laughs> แล้วมันแบบคือมันไม่ได้อ่ะพุงป่อง <laughs> นี่ก็เลยคิดว่านี่จะลดความอ้วนหนึ่งอาทิตย์มันจะลดไหม <laughs> ถ้า ถ้าไม่ได้กินของอะไรอะไรอ่ะ <coughs> มันจะอยู่ได้ไหม มันก็ต้องอยู่ได้สิ เราจะทำให้เราผอมไม่ได้ จะไหวไหมเนี่ย ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้เรานะ คือ คือทุกคนอ่ะ อาจจะไม่รู้ว่าแบบ คือเราไม่เคยเจอกันตัวจริง คือคนที่เจอก็จะแบบ เออเนี่ยผอมนะเนี่ย เราก็แบบ เออ <laughs> ผอมเหรอ นี่ผอมเหรอ นี่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนมาก คืออ้วนไม่ไหวแล้ว คือน้ำหนักอ่ะ ก่อนโควิด คือไม่ใช่ก่อนโควิดก็นานแล้วแหละ ประมาณแบบ สี่สิบหก แต่พอช่วงโควิดอ่ะ คือเรากินแบบ กินไม่หยุดอ่ะ กิน กินทั้งวันอ่ะ เข้าใจไหม คือแบบ เออ ว่างก็กิน กินจุ๊บ กินจิ๊บ กินจุ๊บจิ๊บ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
<laughs> ก็คือกินไปเรื่อยๆ จนแบบไม่ไหวแล้ว คือตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มเกินไปแล้ว <laughs> พุงมันเริ่มล้ำหน้าไปแล้ว <laughs> ตอนนี้น้ำหนักเกตตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด ที่ชั่งล่าสุดอะนะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว แต่น่าจะ สี่สิบแปด นั่นแหละ เราจะมาลดความอ้วนกัน ภาย ภายในหนึ่งอาทิตย์อะ อยากรู้ว่าจะลดได้เท่าไหร่ เกสจะไม่แบบ จะไม่แบบคุมอาหารขนาดนั้น คือแบบ ก็จะกินแบบปกตินั่นแหละ แต่อาจจะกินแบบน้อยลงกว่าปกติ แต่กิน ไม่ใช่ไม่กิน แล้วก็ไม่เชิงว่ากินไปทางอกไก่หรืออะไร อะไรอย่างนั้นนะ ก็คงจะแบบกินปกติ มีอะไรก็กิน แต่ว่าไม่ ไม่ใช่กินจุ๊บกินจิ๊บกิน กินนู่นนี่นั่น อาจจะแบบออกกำลังกายด้วยเสริมเข้าไป เพราะว่าอยากอยากจะลดช่วงหน้าท้องกับต้นขา เพราะว่าแบบ ท้องก็ป่องขาก็ใหญ่ ไม่โอเคเลย เกดคิดว่าเราควรจะเริ่ม ตอนไหนดี <laughs> เราควรจะเริ่มอาทิตย์หน้าดีไหม อาทิตย์นี้กินให้เต็มที่เลย เราจะเริ่มกันอาทิตย์หน้า แล้วเกดจะมาถ่ายให้ดูว่า เราทำอะไรบ้างในช่วงที่เราลดน้ำหนักกัน แล้วมาดูกันว่า ใน หนึ่งอาทิตย์เราจะลดได้กี่กิโล เราจะลดหรือเปล่า เออ ไม่ ไม่ต้องกี่กิโล เราจะลดหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเรามาคอยดูกัน แค่นี้แหละ คลิปนี้ก็แค่อยากมาบอกไว้ก่อนว่า เออ ฉันจะลดความอ้วน ความพุงป่อง ความแก้มเยอะของฉันเนี่ย ฉันจะลดความอ้วน แล้วมาดูกันว่าจะผอมลงไหม หรือจะเท่าเดิม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 ง ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย